น้องมาต้าทำอะไรอยู่ครับ
กำลังรดต้นไม้
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงโอ้โหมะม่วงที่ไหน ต้นแคลูก ไหนต้นมะม่วงมาย่าบอกน้องหน่อย
ตอนนี้ค่ะ
มะม่วง
ป้านี่ด้วย นี่
ไปเดินไปไปรถไปรถไป
เว้ย ไหน
นั่นแหละต้นมะม่วง
ไหนต้นอีกนะ นี่ไง พ่อทำไมมันสองลูกจัง
อันนั้น อันนี้คืออะไรมาย่า
บอกครูค่ะ
อะไรนะ
บอกครู
<laughs> ไม่ใช่ เขาเรียกว่าสาคูลูกต้นสาคู
สาวครู
ใช่ลูก นี่มาต้า
ได้ลงเฟซบุ๊กของกับน้องเหรอ
ใช่
พ่อ
เดี๋ยวไปดูช่วยน้องเร็วช่วยน้องรดต้นไม้ นี่ดูนานี่ สวยไหม
ไหน
สีเขียวขจีเลย เขียวมาก
พ่อคะขอหน่อยด้วย
ช่วยน้องไป น่ะน้องขยันมากมาต้า เกือบเสร็จยังครับ
ยัง
ยัง นี่อีกต้นหนึ่งมิย่าบอกน้องหน่อยต้นอะไร
นี่เหรอ ต้นมะม่วง
เฮ้ยไม่ถึง ฉีดไกลๆสิลูกฉีดไกลๆอย่าฉีดที่พี่มาย่านะ
โอเค
มาย่าระวังน้องฉีดนะนั่น แน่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 
รถต้นไม้เนี่ย มองมาตานั้นรถต้น
ไหน นี่รถดอกไม้นี่มาต้า
ไหน
นี่ดอกไม้นี่ครับนี่นี่นี่
ว้าว
เออโอเคโอเค
แล้วเปลี่ยนตัวเอง
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าเลยเปื้อนแล้ว
ก็พ่อมัน พ่อตรงนู้นไม่ถึงอ่ะตรงนู้นต้นรถไปไกลไหม
มาต้าต้องฉีดไกลๆใช่ใช่แบบนั้นนะลูก
พ่อทำแบบนี้เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
พ่อ มันจะแรงไหม ไม่ฝนตกเนี่ยดูสิ
ตกแรง นี่ดูวิวบรรยากาศบ้านเรา
อะไรโอ้ โห มันมีดอกน้อยด้วย
ข้าว
พ่อดูดอกน้อยพ่อ
ไหนดอกไม้ดอกอะไร
จับดอกน้อย
ดอกน้อย <laughs>
ดอกน้อย
ดอกน้อย
โอ้รู้
เฮ้ย
พ่อบอก ดอกกลาง
อะไรมาย่า มาช่วยน้อง
เรียกอะไรอ่ะ
เฮ้ย เห็นกางเกงในแล้ว เสร็จหรือยังลูก
ตัว
รดให้ทั่วรดให้ทั่วเร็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 ว
พ่อ พ่อ ต้นยาเขาด้วย พ่อแล้วต้นยา
พ่อถ่ายหนูทำไมอ่ะ
พ่อต้นยาเขาต้อง รถนี้ พ่อต้นยา
ไม่ได้
ครับ เอ้ยอย่าฉีดพ่อนะ